สวัสดีค่ะ ข่าวติดเทรนด์วันนี้พบกับประเด็นหลักเกณฑ์และวิธีการที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามมติกคสครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่เห็นชอบให้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีการที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ถูกต้องและมีประสิทธิภาพค่ะ กับเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการได้มาของอกคสเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ
หลักเกณฑ์และวิธีการได้มาของอกคสเขตพื้นที่การศึกษาสืบเนื่องจากที่อกคสเขตพื้นที่การศึกษาทั้ง สองร้อยสี่สิบห้า เขตจะครบวาระการดำรงตำแหน่งในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จึงเห็นควรให้มีการปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีการเพื่อใช้ในการดำเนินการสรรหาคณะอนุกรรมการชุดใหม่ และมติคณะกรรมการข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาหรือกคสครั้งที่ เก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานได้เห็นชอบการปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีการว่าด้วยการกำหนดจำนวนองค์ประกอบวิธีการได้มาคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามวาระการดำรงตำแหน่งการพ้นจากตำแหน่งและการประชุมของอกคสเขตพื้นที่การศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในข้อ สิบเก้า ของหลักเกณฑ์และวิธีการดังกล่าวกำหนดว่าให้กคสกำหนดวันเวลาดำเนินการและรายละเอียดเกี่ยวกับการดำเนินการได้มาซึ่งอกคสเขตพื้นที่การศึกษาทั้งนี้เพื่อให้การสรรหาคณะอนุกรรมการได้ครบตามองค์ประกอบสามารถสรรหาบุคคลผู้มีคุณสมบัติมาดำรงตำแหน่งได้อย่างครบถ้วนรวดเร็วถูกต้องมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันและเพื่อให้การบริหารงานบุคคลในภูมิภาคขับเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพส่งผลต่อประโยชน์ของทางราชการต่อไป ทั้งนี้จากการประชุมกคสครั้งที่ สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพฤหัสบดีที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงได้มีมติเห็นชอบกำหนดการดำเนินการได้มาซึ่งอกคสเขตพื้นที่การศึกษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นกรอบระยะเวลาในการดำเนินการโดยสำนักงานกคสจะประกาศหลักเกณฑ์และกำหนดการให้ทราบ ซึ่งสำนักงานกคสได้สรุปกำหนดการดำเนินการได้มาซึ่งคณะอนุกรรมการในอกคสเขตพื้นที่การศึกษามีช่วงการดำเนินการระหว่างเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้คือภายในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานกคสประกาศหลักเกณฑ์และกำหนดการได้มาซึ่งคณะอนุกรรมการทุกตำแหน่ง ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เสนอชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามและตรวจสอบวินิจฉัยคุณสมบัติบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดจัดประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเพื่อเลือกกรรมการในกสจเขตละหนึ่งคนสำนักงานกคสประสานผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดกรุงเทพมหานครมอบหมายในอำเภอและผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาเขตละหนึ่งคนวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเสนอชื่อผู้มีคุณสมบัติเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านละไม่เกินสองคนและตรวจสอบคุณสมบัติด้านละไม่เกินสองคนและตรวจสอบคุณสมบัติภายใน ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งสพฐ.คัดเลือกเหลือด้านละสองคนวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูผู้บริหารบุคลากรทางการศึกษาเสนอชื่อผู้มีคุณสมบัติเป็นผู้แทนและตรวจสอบคุณสมบัติวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาคัดเลือกเหลือตำแหน่งละสองคนวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สพฐ.รวบรวมและตรวจสอบคุณสมบัติวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งรายชื่อถึงสำนักงานกคศวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานกคศตรวจสอบคุณสมบัติยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อกคสวิสามัญเฉพาะกิจคัดเลือกให้เหลือเขตพื้นที่การศึกษาละหนึ่งคนในกรณีผู้แทนกสจเลือกเฉพาะสพมที่มากกว่าหนึ่งจังหวัดภายใน สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสนอกคสแต่งตั้งคณะอนุกรรมการภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจ้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งนี้สำนักงานกคสจะมีการจัดการประชุมเพื่อจัดทำคู่มือการดำเนินการได้มาซึ่งอกคสเขตพื้นที่การศึกษาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ส่วนราชการสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถดำเนินการได้มาซึ่งคณะอนุกรรมการในอกคสเขตพื้นที่การศึกษาได้ตามที่พระราชบัญญัติกำหนดและเป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคสกำหนดต่อไป
พบกับข่าวติดเทรนด์ได้ใหม่ในวันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ